ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 จำนวน 395 ตันเศษ ของมูลนิธิชัยพัฒนา ผลิตโดยกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริแก่เกษตรกรและราษฎรผู้ประสบภัยใน 9 ตำบลของอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์จำนวน 3,699 ราย โดยมีหม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีสำหรับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ได้ประสบปัญหาอุทกภัยจากพายุโนรูเมื่อเดือนกันยายน 2565 ทำให้น้ำในแม่น้ำมูลและลำน้ำพลับพลาเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนของประชาชนส่งผลให้พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายนาข้าวของเกษตรกรได้รับความเสียหายเป็นพื้นที่กว่า 26,000 ไร่ทั้งนี้การได้รับพระราชทานพันธุ์ข้าวพระราชทานนี้จะช่วยให้เกษตรกรมีกล้าข้าวที่มีคุณภาพรวมถึงเป็นขวัญกำลังใจแก่เกษตรกรชาวจังหวัดสุรินทร์ยังความปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น